โอเคนะผมกราบสวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผม Roleplay Gaming อีกเช่นเคยนะผม สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาเปิดรับคนเข้า clan นะผม ถ้าใครดูคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะผมก็จะรู้นะว่าผมเปิดรับคนเข้า clan ได้ประมาณ 4-5 วันแล้วนะ แล้วมันก็เป็น 4-5 วันที่วุ่นวายมากเลยนะครับผม ก็คือคลิปนี้ผมก็จะบอกรายละเอียดใหม่นะเพราะว่า คลิปที่แล้วแบบผมลืมคิดไตร่ตรอง คือผมอัดแล้วผมลงเลยไง แล้วแบบมันวุ่นวายจริงๆนะ บางคนก็แบบเอารหัสแบบเพิ่งสร้างมา test clan ผมเลยนะก็คือแบบผมต้องบอกไว้ตอนนี้เลยนะครับผมว่าผมไม่รับรหัสเพิ่งสร้างนะเพราะว่าผมก็อยากให้ clan ผมแบบ มันแบบยังไงอะมีประสิทธิภาพเหมือนกันนะครับผมโอเคคลิปนี้ถ้าใครอยากเข้าก็ดูเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับผม ถ้าใครอยากเข้าก็ต้องกดติดตามช่องผมก่อนนะครับผมแล้วก็แคปส่งมาให้ผมดูนะครับผม แล้วก็แคปที่2นะครับผมก็ต้องแคป สกอร์ rank ใหญ่นะครับผม ก็คือสกอร์นี้นี่เองนะครับผมนี่ตรงนี้นะครับ สกอร์ rank ทีมนะโอเคแล้วก็แคปที่3แคปสกอร์ rank 44ประมาณนี้นะส่งมาให้ผมดู แล้วก็แคปหน้าโปรไฟล์เกมของตัวเองนะครับผมประมาณนี้4อย่างนะครับผมแคปส่งมาในแชทผมเลยนะเฟซนี้เลยถ้าใครอยากเข้านะ แล้วผมก็จะเข้าไปตรวจนะครับผมแล้วผมก็จะบอกว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะครับผมถ้าผ่านก็จะได้มา test นะครับผมเหมือนเดิมเลยนะครับผม แต่ ผมไม่ test ยิงหัวนะผมจะ test อัดตัวอย่างเดียวเลยนะ อัดตัว4 win ได้เข้าเลยนะครับผมผู้หญิง3ผู้ชาย4นะครับผมโอเคประมาณนี้ รับทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย แล้วก็อายุผมขอแบบ12 13ขึ้นแล้วกัน ประมาณนี้ถ้าแบบใครยังเป็นเด็กอยู่แต่แบบมีแบบวุฒิภาวะมากกว่าเด็กอะผมก็จะรับนะครับผมโอเค แคนผมก็ตอนนี้ก็มีคนอยู่16คนแล้วนะคนดูก็จะประมาณนี้เลย อันนี้ก็เป็นรหัสหัวแคนรหัสผมเองนะนี่ แล้วก็อันนี้เป็นรหัสแบบรหัสแฟนผมนะเป็นรหัสแบบรองแคนนะผม แคนก็เกียรติยศประมาณ1.2 ล้านนะครับผมโอเคนะผมถ้าใครอยากเข้าก็ ทักมาผมได้เลยนะผมรอตอบอยู่นะครับผมก็เหมือนที่ผมบอกเลยนะผมส่งสกอร์แล้วก็ส่งหน้าโปรไฟล์แล้วก็ส่ง ติดตาม Facebook ผมมานะ แล้วผมก็จะเข้าไปดูนะครับผมว่าใครผ่านหรือว่าใครไม่ผ่านนะโอเคประมาณนี้เลยแล้วก็เรื่องนี้สำคัญมากเลยนะครับผมเพราะว่าผมได้บินคนในแคนออกไป 2-3 คนแล้วนะก็คือก่อนที่ผมจะดึงเข้าในแชทกลุ่มแคนนะผมก็จะได้บอกน้องๆที่ test ผ่านนะว่าให้เปลี่ยนชื่อ ในกลุ่มเป็นชื่อในเกมด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้นะครับผมว่าเฟซคนนี้รหัสในเกมคือคนนี้นะครับผม แล้วก็เราก็จะได้ชวนกันเล่นแบบง่ายขึ้นนะครับผม แล้วก็แบบที่ผมบินนะเพราะว่า เรื่องนี้มันสื่อถึงความรับผิดชอบของแต่ละคนเลยนะถ้าแบบคนที่ไม่เปลี่ยนก็คือแบบไม่มีความรับผิดชอบแล้วผมก็ต้องบินนะผมเพราะว่าผมให้โอกาส 2-3 วันแล้วนะผมเพราะว่าผมก็ไม่ใช่แบบจะไปบินใครมั่วๆนะเพราะว่าผมก็มีเหตุผลของผมเหมือนกันนะครับผมโอเค ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมใครที่อยากเข้าก็ทักมาหาผมได้เลยนะแล้วก็ส่งสกอร์หรือว่าส่ง โปรไฟล์เกมให้ผมเหมือนที่ผมบอกต้นคลิปไว้นะผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมคนดูบ๊ายบาย